โสดไหมผู้ชายนั้นหรือเมียอยู่บ้านนายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบาปกรรมที่นอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา หล่อทำได้นอก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาย่อตายมีพันยาไปสู่ผัวเขาแม่อายสีนำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาเชิญนายไป นะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อนอนละว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยเฝ้าไปป้าเมียมา ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อนอนละว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยเฝ้าไปป้าเมียมา อาพี่จ๋าอย่าหาทำมาจังสี อาพี่จ๋าอย่าหาทำมาจังสีหักอีหลีบ่มีคนเบาว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินนาดีคบอายใจแท้แม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายแน่ใจให้ทำตามที่เอ่ยป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมา โลดเด้อ
และนี่คือรอบโชว์ของสาวสวยนางรำทั้งสามคณะสามเวทีนะครับเพชรโสภาดาวดวงใจรุ่งนภาเมืองเพชรแล้วก็เพื่อนพิษวงจินดานะครับจากน้ำเสียงการร้องโดยนักร้องสาวของเราน้องโฟวันนี้ใช้งานเยอะๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าดูเหมือนว่ากำลังใจค่อนข้างจะล้นหลามมีแม่ยกมาคอยให้กำลังใจกันแบบเนืองแน่นด้านหน้าเวทีเลยนะครับผมนะก็เลย ใช้งานเยอะๆสักนิดหนึ่งเอาใจแฟนๆด้วยแฟนๆมากันเยอะนะฮะ <laughs> อย่าลืมนะครับงานประจำปีของทางวัดลุ่มโพทองยังมีอีกสามคืนต่อเนื่องด้วยกันในส่วนของพรุ่งนี้ยังคงเจอกับเราได้อีกหนึ่งคืนแจ๊สมินแบนด์นะครับพร้อมกับคณะนางรำสามคณะสามเวทีในค่ำคืนพรุ่งนี้ก็จะมีน้องโบนภาพรนะครับเพชรโสภาดาวดวงใจแล้วก็ขวัญใจตาลกงส่วนคืนสุดท้ายของงานสิบสี่เมษายนหน้าที่กองเชียร์เป็นของวงดนตรีแสนรักชูดวงกันบ้างนะครับในส่วนของคณะนางรำรู้สึกเหมือนจะเป็นสองคณะสองเวทีผมยังไม่มีข้อมูลเหมือนกันแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องดอนนาลุ่มรวมถึงพี่น้องบ้านหนองขนานและเขตใกล้เคียงยังไงก็อย่าลืมมาร่วมบุญร่วมสนุกกันที่วัดลุ่มโพทองยังเหลืออีกสองคืนก็ใช้สิ่งนี้บอกต่อๆกันไปนะครับมาสนุกสนานด้วยกันนะฮะโอเครอบเมื่อกี้รอบโชว์ผ่านไปได้เวลาของรอบบัตรธรรมดากันแล้วนะครับเดี๋ยวให้เวลาคุณพี่คุณน้าใครยังไม่มีบัตรไม่มีตั๋วซื้อเลยนะสิบบาทเท่านั้นสิบบาทเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวพอขึ้นมาสนุกสนานด้านบนเวทีเนี่ยเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการขึ้นมาเก็บบัตรด้านบนเวทีเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีบัตรในมือนะน้องๆไม่มีบัตรถือในมือนี่จะเป็นการเก้อเสียเปล่าๆนะฮะสิบบาทอย่าปล่อยให้น้องๆมือเปล่าอย่าปล่อยให้น้องๆนางรำของเราอาภัพแค่สิบบาทเท่านั้นเองเอาละครับ ทราบมาว่านักรำบ้านนี้ชื่นชอบจังหวะสามช่ากันเป็นพิเศษพอเราเห็นว่าเป็นจังหวะสามช่านี่มองสนุกสนานกันอย่างมากแล้วก็เต้นกันสนุกด้วยฉะนั้นแล้วในรอบนี้เดี๋ยวจัดจังหวะสามช่าต่อเนื่องให้เยอะๆสักนิดหนึ่งแต่ว่าเรามาเริ่มต้นกันกับจังหวะรำวงกันก่อนเป็นเพลงแรกกับฮักบ่าวอีสานใต้ครับ เต้นซาบ้าด้วยกันกับน้ำมันแพงจ้า
น้ำมันละขาดแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรก็มาเลิกไฟใกล้แล้วก็ไปอีกนิดละไม่ชิดแล้วก็ไปหน่อยน้ำมันมีน้อยละเมื่อน้อยต้องทนนิดน้ำมันละขาดแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือแล้วมันชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดเอาอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราเจ้านาเจ้าอะไรห่างไกลบอกว่ามันมา ไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันมันเลยเราไม่จะตะเกียงไม่ต้องเสียงสามชื่นในโอ้ยน้ำมันดันมาแพ้น้ำมันราคาแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟและฝันใจไม่ต้องระแวงพี่เขากายลูกเกินเชื่อได้น้องคิดแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงต้องไปคุยกัน น้ำมันราคาแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรหรอกอะไรไฟใกล้แล้วก็ไปอีกนิดนะเช็ดก็ไปหน่อยน้ำมันมีน้อยละเมินน้อยต้องทนหน่อยน้ำมันราคาแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมาก่อนมืดมิดถูกเล็กถูกน้อยอย่าถือเมื่อเราไม่ชอบสะกิดนะถูกน้อยถูกนิดเอาอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชอบมาเท่าไรตัดไปหมดก็มันมาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันมันเลยเราไม่อยู่ตะเกียงไม่ต้องเสียงสามชื่นแต่โอ้ยน้ำมันดันมาแพ้น้ำมันราคาแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟและฝันใจไม่ต้องระแวงต่างเพลงเก่าไกลลูกเกินเชิญให้เราคิดแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงก็ต้องไปคุยกัน
ไหนเช็คของหน่อย
มาสิมาเลย ช่วยดูหน่อยว่าของจริงและของปลอม
โลกนี้มีอะไรน่าแปลกจริงเรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อจังอย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง ขอพูดอีกครั้งเถอะนะน้องนางเธออย่าเพิ่งชิวปากแดงๆตากลมๆปล่อยผมโชว์อกโตๆแล้วเหมือนแตงโมที่หิวแต่ทำไมน้องสาวจึงเดินลิว แต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็ว น่ากลัวคงหิวเอามาแต่ของปลอม ต้องเช็ค ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว ขยับเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอมสงสัย ข้างในคงเป็นของปลอม
สงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
ที่แม่เนื้อหอมปลอมไว้หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิมหน้าอกเสริมแล้วใส่ฟองน้ำกันให้ยุ่งผิดกับยายของฉันละที่บ้านทุ่ง
เอายายของฉันละที่บ้านทุ่ง
แกปล่อยเสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ กาแฟโบราณดูดแล้วด้วย ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
ข้างในคงเป็นของปลอม
ที่แม่เนื้อหอมปลอมไว้หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิมหน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกันให้อยู่ผิดกับยายของฉันละที่บ้านทุ่ง
ยายของฉันละที่บ้านทุ่ง
แกปล่อยเสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ ละลายแล้ว
คนงามพี่ตาก็ชอบน้องเจ้า นางเงาเป็นคนปกป้องปกให้ ตื่นตาต้องหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจไม่นั้นมันมีกรีดเชื่อ ตาคมก็คมมาดังคมมี สบตามันดังภาพที่ฟังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแผ่น้องเพื่อน บ้านเรือของฉันนั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาแต่หรือไม่ส่งน้องถึงเรือนะกลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเจอไม่กล้าพูดจาสักที คุณพาไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงคงจะควงน้องก่อนพี่จอดไม่คนจอดจัดพันมา นางเบาช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้คงมา อยู่ด้วย โอ้โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาแต่หรือไม่ส่งน้องถึงเรือนะกลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำ ให้เกิดเจอเจอไม่กล้าพูดจาสักที สุดท้ายวาสนาของพี่ คนดีนั้นคงจะมีเสน่หาคนเคียงคงจะควงน้องก่อนที่จอดมันควรจอดจากพันมา กระเป๋าช่วยลงยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามา อยู่ด้วย
อยู่ด้วยนะ
อยู่ด้วยคนนะฮะ ยกกันต่อครับสามชาติสามชาติกันหน่อยนะ แม่ซื้อแม่ชา ลุก ยกไป จะหวนคืนเรื่องอะไรน้อยอกน้อยใจร้องไห้กับเธอเจ้าคงโดนหลอกเจอชายปลิ้นปลอกร้องเลยเจ้าไม่เจียบตอนเขาพลัมเรือเรเป็นแม่เสือเธอต้องตรอมใจ เฮ้ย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  พี่ตักเตือนแก้มทำยังจนยังจำน้ำทำสนาย เสือเสียจนเสือ อีกทั้งยังเด้อเกิดไป นาเวทนานักมาตรงไหน ที่ทำใจใหญ่จึงได้เจอดี ได้เจอกันลงนิทานอะไรดูฟังจิตฟังใจช่างใหญ่ดวงจี จดหมายเป็นหอมอาเขียนเรียนต่อไมตรีแม่ซื้อแม่ชักวัวพลักสีรู้ตัวตอนที่แตกหน้าแตกใจ สอนไว้เรมานยาเป็นหงอยู่โค้งกันพระคุณสันไหน ปีหงจึงหักด้วยลิ้นลมปากไวไฟ แม่ซื้อแม่ชักรู้ประจักษ์ใจ รวมตัวเมื่อไรได้แม่ซื้อเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สอนไว้เรมานยาเป็นหงอยู่โค้งกันหากรวมฉันไหน ปีหงจึงหักด้วยลิ้นลมปาก ไวไฟแม่ซื้อแม่ชักรู้ประจักษ์ใจ รวมตัวเพื่อไรได้แม่ซื้อเอง เฮ้ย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 
ขอบคุณคร ขอบคุณที่ร่วมกันอุดหนุนบัตรของทางวัดในราคาสิบบาทกันด้วยนะครับเวลายังมีอยู่เดี๋ยวเราขั้นกันด้วยความสนุกสนานในรูปแบบบทเพลงร่วมสมัยของในรอบบัตรเหมาที่อยู่ในมือผมนะครับอีกหนึ่งรอบแล้วก็จบจากรอบนี้เรามาเคลียร์บัตรธรรมดากันอีกหนึ่งรอบนะครับถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันพูดง่ายๆก็คือว่าใครที่บัตรหมดแล้วไม่มีติดตัวซื้อติดตัวไว้อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวได้ใช้หลังจากรอบนี้แล้วเลยเวลาห้าทุ่มไปก็ไม่มีการจำหน่ายบัตรด้านหน้าเวทีกันแล้วนะครับชวนทำบุญกันอีกหนึ่งครั้งเพียงสิบบาทเท่านั้นเดี๋ยวหลังจากเวลาห้าทุ่มไปนี้เราก็อ่านรายชื่อรายนามของท่านที่อยู่ในบัตรเหมาซะเป็นทั้งหมดนะครับถือว่ายกยกยอดให้เป็นสิทธิ์ของบัตรเหมากันไปฉะนั้นแล้วใครที่นะครับต้องการอุดหนุนบัตรรำวงนะครับในราคาสิบบาทตอนนี้ทางคณะกรรมการยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ตรงนี้อีกสิบบาทนะครับในค่ำคืนนี้ได้ใช้กันเดี๋ยวหลังจากรอบหลังห้าทุ่มไปก็ไม่ขายแล้วมาขายอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลยนะครับในมือผมนะครับขอบคุณเจ้าของบัตรเหมาที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ท่านผู้ใหญ่พายุเอกวัฒน์นะครับเหมามาให้กับแม่ครัวนาคลองนะครับแล้วก็ เจือหาดหัวตาลเหมารำวงสามรอบให้กับทุกคนสนุกสนานกันจากกินาคองเหมาให้กับวัยรุ่นนาคองสนุกสนานนะครับ น้องน้อยบ่อโพงสองใบขอเป็นบทเพลงสตริงนะครับเพลงสตริงหรือว่าร่วมสมัยแล้วก็อีกหนึ่งใบมาจากน้องน้อยบ่อโพงเช่นกันขอขึ้นมาในจังหวะสามชาแล้วก็อีกหนึ่งใบเพิ่มเติมมาเมื่อสักครู่นี้จากร้อยตำรวจโทประทีปปิ่นเพชรขอบทเพลงสวยขยี้ใจฉะนั้นแล้วเดี๋ยวในรอบนี้เรามาขยี้เพิ่มให้อีกสักหนึ่งรอบด้วยกันในเมื่อ
ครับ ขยี้ขยี้นะ
เป็นเพลงที่เขาเรียกว่าเป็นที่นิยมอยู่ในช่วงนี้นะครับเล่นเกินหนึ่งรอบต่อหนึ่งค่ำคืนคงไม่เป็นไรไปนะครับขอขึ้นมาเดี๋ยวก็จัดให้ไปเอาละครับรอบนี้ใช้สิทธิ์ของบัตรเหมาเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเคลียร์บัตรธรรมดาด้วยกันตั้งต้นกันกับสัญญาเดือนหกพากันไปแห่บุญบั้งไฟกันครับ
ครับ ช่วงนี้นะครับผมจะไปพาไปแห่บุญบั้งไฟกันนะครับ เตรียมตัวเลย โอ้ เฮ้เฮ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ พอสุดอกสบายมาถึงไปแรงก็ร่วงก็โรยฝนมาตกบ่อยก็ถึงเวลาของฟ้าของฝนคนที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบ่ได้จากไปโดนโอ้โอ้ละนอ อินอย่าต่อนี่ต้องอย่าต่อนี่ต้องอย่าต่อนี่ต้อง เฮายิ่งหายิ่งดองไม่ยังตัวพอก็เห็นบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงจะกลับมายากกินบ้างไม่ไรโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาออกก่อนความหลังที่เฮายังคุณที่เฮายังไม่ลืมมาออกก่อนความรักของใจหายเหนื่อย คืนวันมาเป็นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเขามาบุญเดือนหกชุนบังไฟลุยฝนมันตกอ่อนวันฟ้าลุยฝนมันตกตกแรงหางตาหน่วยตกไม่ไหวมันกวยเป็นวีโอ้โอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเขามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวง